โอยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์
มากุระกาเอชิ เป็นซาชิกิวาราชิ หรือผีเด็กประเภทหนึ่ง พวกมันสิงสู่อยู่ในห้องเฉพาะของบ้าน ถึงแม้รายละเอียดของพวกมันจะค่อนข้างแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเรื่องเล่าขาน แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะปรากฏตัวออกมาให้เห็นรูปกายของนิโด นักบวช หรือซามูไรในตอนกลางคืน อย่างไรก็ตาม มาคุระกาเอชิ มีอันดับต่ำกว่าซาชิกิวาราชิ ที่เป็นวิญญาณนำพาความรุ่งเรืองมาให้กับเจ้าของบ้าน มาคุระกาเอชิชอบโผล่ออกมาพลิกหมอนของคนที่นอนหลับอยู่ในห้องที่พวกมันสิงสู่อยู่ เมื่อคนที่นอนเหลือบตาลืมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มักพบว่าหมอนของตัวเองถูกพลิกและไปอยู่ที่ปลายเท้า แทนที่จะอยู่ใต้ศีรษะ นอกจากนี้มาคุระกาเอชิยังขึ้นชื่อในเรื่องการเล่นแผลงๆ เช่น วิ่งผ่านกองขี้เถ้าและทิ้งรอยสกปรกเอาไว้ทั่วห้องจนทำให้ผู้อยู่อาศัยต้องขนลุก เชื่อกันว่ามาคุระกาเอชิส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ แต่บางตนระดับการกลั่นแกล้งกลับรุนแรงมากขึ้นอย่างน่าใจหาย เช่น มาคุระกาเอชิบางตนเลือกที่จะพลิกร่างของคนแทน บางครั้งพวกมันก็ยกเสื่อทาทามิที่มีคนนอนหลับอยู่ข้างบนไปปูที่อื่น หรือกดทับหน้าอกทำให้ไม่สามารถหายใจได้ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเล่าว่า ถ้าหากใครก็ตามที่ได้เห็นมาคุระกาเอชิจะสูญเสียสติ หลังจากนั้นพวกมันก็จะมาขโมยวิญญาณไป ปล่อยให้เจ้าของตายอย่างทรมาน ต้นกำเนิดของมากุระกาเอชินั้นมีอยู่ว่า เชื่อกันว่ามากุระกาเอชิมีต้นกำเนิดมาจากเด็กที่เสียชีวิตในห้องใดห้องหนึ่งของบ้านอย่างน่าอนาถหรือถูกฆาตกรรม นั่นสามารถช่วยอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาจึงหลอกหลอนเฉพาะเพียงห้องเดียวของบ้านเท่านั้น อย่างไรก็ตามยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจ อาทิ เช่น ที่จริงแล้วมาคุระกาเอชิเป็นฝีมือของเหล่าทานุกิที่ทำการแปลงร่างเป็นภูตผีตนอื่นเพื่อกลั่นแกล้งผู้คน เป็นต้น